สวัสดีค่ะ อุ๋ยทัศรินพันธ์แท้ค่ะ
พี่ปุ๋ยอนุเรียนินบนค่ะ
พบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ กับรายการ Beauty Today ค่ะ
Today ค่ะ
โอ้โห
โห
เพิ่งผ่านนะคะ วันปีใหม่ไทยวันดีๆของเรานะคะ ก็เลยอยากจะขอ
โอ้ย อะไรคะโอ้ยยังไม่หิวค่ะ
รดน้ำดำหัวพี่ปุ๋ย
<laughs> ยังไม่หิวน้ำนะฮะ
ไม่ใช่ไม่เอาให้กิน มารดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่
โอ้ย ใหญ่อะไรฮะเพิ่งยี่สิบห้าเอง
ว้ายก็ถือว่าอายุเท่ากัน
ลดไม่ได้นะ
ซึ่งตามประเพณีนะคะเขาต้องลดคนที่อายุเยอะกว่า
ไม่ได้
วันนี้ก็ฟาวไปนะคะ เพราะว่าพี่ปุ๋ยอายุนิดเดียว
ใช่เหลือนิดเดียวแล้ว
นะคะ จ้า <laughs> อะอย่างนี้แล้วกันก็เป็นอีกหนึ่งประเพณีนะคะ ที่ฝากกันมาสืบสานกัน แต่ว่าวันนี้ไงอุ๋ยจัดเต็มขนาดนี้แล้วค่ะพี่ปุ๋ยขา
<laughs> ก็นะฮะวันนี้เราก็จะมีแต่งหน้าสำหรับชุดไทย
อ๋อ
นางสงกรานต์นางนพมาศ
ถึงว่าเห็นชุดนี้วางอยู่บนที่นอนนี่อุ๋ยใส่นะเช้าเลย
ธิดาพญาแลเอ่ยต่าง
<laughs> ทุกทีเออหลายคนมีปัญหานะ เวลาใส่ชุดไทยนะพี่ปุ๋ยจะแต่งหน้าแบบว่าเอาเข้มไปเลยดีไหม
ๆบานเย็นน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ย
เออ อย่างนั้นตลอดเวลาเลยแม้ว่าชุดจะสีอื่นก็ตาม
ใช่ ไม่รู้ว่าแม่ก็บานเย็นไอ้ยหน้าปากบานเย็น <laughs> ตาน้ำเงิน
อืม เนอะ ตลอดหรือว่าลูกจะไปประกวดก็แต่งอยู่แต่โทนนั้นแหละ จริงๆเป็นยังไงอะคะพี่ปุ๋ย
ใช่ จริงๆมันก็คือดูตามชุดแล้วก็ดูตามความเหมาะสมดูแสงไฟกลางวันแสกๆบางทีก็แต่งโอ้โห
อืม เข้มเกินอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แต่งแล้วหอนได้เนาะ
ค่ะ วันนี้นะคะใครที่อยากจะไม่ต้องอยากหรอกใครที่จำเป็นต้องใส่เช่นจะประกวดนะคะ
ใช่
หรือว่าจะไปเดินถือป้าย หรืออะไรก็แล้วแต่มีเทคนิคใช่ไหม
คุณแม่ คุณแม่ที่ลูกสาวกิจกรรมเยอะ
ค่ะ
ถือป้ายเดี๋ยวลำเดี๋ยวประกวดหนูน้อยนั่นนี่
อืม ค่ะ
ดูเลย
ดูได้ใช้เทคนิคได้หมดเลย แล้วเครื่องสำอางล่ะคะ สีสันที่ใช้เหมือนในชีวิต
ของที่มีอยู่นั่นแหละ
อ๋อของที่มีอยู่ได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมไปกวาดมาวางหน้าจอทีวี
ใช่
แล้วก็ถ้ามีชุดไทยแต่งชุดไทยรอไว้เลยดีไหม
ก็จะได้เห็นแต่งครึ่งท่อนก็ได้จะได้เห็น
เออครึ่งท่อนก่อนข้างล่างเป็นเกงยงเกงยีนนะ
เห็นสีแล้วก็จะเห็นว่าอลังการขนาดไหนอยู่กับชุดแล้วมันอ่อนเข้มยังไง
อ๋อนะคะ
เพราะเดี๋ยวมีเครื่องประดับหัวเหออีกเนาะ
โอ้ใช่ วันนี้แบบจัดเต็มเลยนะคะ เป็นตอนที่ชื่อว่าการแต่งหน้านะคะ ให้เข้ากับการแต่งชุดไทยนี่แหละนะคะ อยากรู้ต้องติดตามช่วงหน้า เดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่นะคะ ได้ไหมคะพี่ปุ๋ยเอ้ย โอ้
อ้าย
ย